สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับรายวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เรื่องโลกของอดีตและปัจจุบันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็จะมาสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนทุกๆครั้งใช่ไหมคะเด็กๆ เราต้องเขียนวันที่ค่ะ เขียนวันที่ครั้งที่นะคะ สำหรับวันนี้เป็นครั้งที่หนึ่งนะคะ ตามด้วย topic นะคะ เด็กๆไม่ต้องเขียน หนึ่ง สอง สาม แล้วนะคะ เขียน topic ได้เลยค่ะ ตาม pattern นี้ได้เลยนะคะเด็กๆ สำหรับ topic ของวันนี้นะคะ topic ของวันนี้หรือว่าเรื่องก็คือ โลกของอดีตและปัจจุบันค่ะเด็กๆ เด็กๆอยากรู้โลกของอดีตและปัจจุบันไหมคะ เราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มสีแดงแบบนี้ได้เลยค่ะ เปิดบทที่สามนะคะ การดำเนินชีวิตในอดีตและปัจจุบันค่ะ หน้าที่ สามสิบสาม ตามรูปภาพได้เลยนะคะ เด็กๆเปิดเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ teacher ขอทบทวนการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมค่ะ ในอดีตบ้านเรือนสร้างด้วยไม้ มีพื้นที่กว้าง ชุมชนส่วนใหญ่จะมีความใกล้ชิดกับธรรมชาติ อาศัยอยู่ใกล้ริมแม่น้ำ ปัจจุบันมีผู้คนเพิ่มมากขึ้น ทำให้ชุมชนบางแห่งมีสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไป และยังมีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะเด็กๆ ความเปลี่ยนแปลงของสิ่งของและเครื่องใช้ในอดีตกับปัจจุบัน teacher มีนิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ ปัจจุบันฉันยังอยู่บ้านเดียวกันกับปู่ แต่เป็นบ้านหลังใหม่แทนบ้านเรือนไทย ในบ้านมีเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เช่น โทรทัศน์ ตู้เย็น เตารีด หม้อหุงข้าว และเครื่องซักผ้า ทำให้สะดวกสบายและรวดเร็ว ปู่เล่าว่าในสมัยก่อนยังไม่มีไฟฟ้าและเครื่องใช้ไฟฟ้าเลย การรีดผ้าจะใช้เตารีดเตาถ่าน และการหุงข้าวจะใช้หม้อดินเผาค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ ต่อไป teacher จะพามาเปรียบเทียบโลกอดีตกับปัจจุบันค่ะ ฝั่งซ้ายมือ สีชมพูเรียกว่าอดีต อ่านว่าอดีตนะคะ ฝั่งขวามือสีเขียว อ่านว่าปัจจุบันค่ะ รูปแรกฝั่งซ้ายมือคือหม้อดินเผา คนสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าใช้ ใช้หม้อดินเผาในการหุงข้าวนะคะ ส่วนปัจจุบันใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าค่ะ โดยการเสียบปลั๊กไฟแป๊บเดียวข้าวก็สุกแล้วค่ะ มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะเด็กๆ รูปภาพต่อไปนะคะ เป็นรูปภาพโทรทัศน์นะคะ ฝั่งซ้ายมือสีชมพูคือรูปภาพในอดีต ฝั่งขวามือคือโทรทัศน์ในปัจจุบันค่ะ โทรทัศน์สมัยก่อนนะคะ จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ มีเฉพาะขาวดำค่ะ ต่อมาพัฒนาเป็นสีนะคะ และในปัจจุบันพัฒนาทีวีขึ้นเป็นจอ แอล อี ดี ค่ะ ทำให้ภาพคมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นตู้เย็นสมัยอดีตกับปัจจุบันนะคะ ฝั่งซ้ายมือเป็นตู้เย็นในอดีต ส่วนฝั่งขวามือเป็นตู้เย็นในปัจจุบันค่ะ เด็กๆลองเปรียบเทียบนะคะ ปัจจุบันใช่ไหมคะ จะมีการพัฒนามากยิ่งขึ้น คือทำให้มีช่องในการใส่สิ่งของมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำความเย็นรวดเร็วขึ้นค่ะเด็กๆ ต่อไปเป็นเตารีดนะคะ เตารีดในอดีตเรียกว่าเตารีดถ่าน ส่วนเตารีดในปัจจุบันเป็นเตารีดไฟฟ้าหรือว่าเตารีดไอน้ำค่ะ เตารีดในอดีตนะคะ ก่อนที่เราจะรีด เราต้องเติมถ่านเข้าไปในเตารีดค่ะ ถ้าไฟร้อนมากๆ เราจะเอาไปลองในแผ่นใบตองนะคะ ให้ไฟอ่อนก่อนค่อยมารีดผ้าค่ะ ส่วนเตารีดไอน้ำใช่ไหมคะ เวลาเรารีดปื๊ดเดียวก็เรียบแล้วค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ตะเกียงค่ะ ตะเกียงคืออุปกรณ์ที่ใช้ในการส่องสว่างในยามค่ำคืนนะคะของอดีต ส่วนปัจจุบันมีหลอดไฟนะคะ ใช้ในการส่องสว่างค่ะ โดยหลอดไฟก็จะมีหลายแบบนะคะ ตามบ้านเรือนของเด็กๆนั่นเองค่ะ รูปภาพต่อไปนะคะ เป็นรูปจานชามในอดีตฝั่งซ้ายมือ และขวามือเป็นรูปจานชามในสมัยปัจจุบันนะคะ อดีตใช้จานชามแบบใช้สังกะสีเป็นวัสดุในการทำนะคะ ส่วนปัจจุบันใช้จานเซรามิกในการทำค่ะเด็กๆ ก็จะมีลวดลายที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ รูปภาพต่อไปคือเครื่องซักผ้าในอดีตและปัจจุบันนะคะ เด็กๆคะ เครื่องซักผ้าในอดีตนะคะ เราจะใช้วิธีในการหมุนนะคะ ในการซัก ส่วนเครื่องซักผ้าในปัจจุบัน เป็นเครื่องซักผ้าอัตโนมัติ แค่เสียบปลั๊กไฟ แล้วก็ทำให้ผ้าของเราสะอาดค่ะเด็กๆ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเลยใช่ไหมคะ รูปภาพต่อไปนะคะ เป็นรูปภาพโทรศัพท์ค่ะ ในอดีตและปัจจุบันนะคะ ก่อนที่จะมีโทรศัพท์มือถือ การสื่อสารโดยใช้นกพิราบนะคะ สมัยก่อน ต่อมาก็จะเป็นจดหมายนะคะ แล้วก็จะมีโทรศัพท์ค่ะ ส่วนปัจจุบันจะมีโทรศัพท์แบบสมาร์ทโฟนดังรูปที่เห็นเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เห็นความแตกต่างของสิ่งของเครื่องใช้ในอดีตและปัจจุบันแล้วนะคะ การดำเนินชีวิตในปัจจุบันนะคะ teacher มีเรื่องราวมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ พ่อกับแม่ฉันต้องตื่นแต่เช้าเพื่อรีบเร่งไปทำงาน และฉันต้องไปเรียนให้ทันเวลา เนื่องจากมีผู้คนเยอะนะคะ ต้องรีบเร่งกันทุกคนเลยนะคะ คนในชุมชนประกอบอาชีพที่หลากหลายตามความสามารถความถนัด และมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้นนะคะ มีการใช้พาหนะต่างๆในการเดินทาง เช่นรถยนต์ รถโดยสารประจำทาง และรถไฟฟ้านะคะ ในการเดินทางค่ะเด็กๆ ต่อมาการดำเนินชีวิตในอดีต ปู่เล่าว่าในสมัยก่อนคนส่วนใหญ่มีอาชีพทำนาทำสวน ชีวิตไม่เร่งรีบ ทั้งนี้เพราะสวนหรือนาอยู่ใกล้บ้าน และยังหาอาหารได้จากสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ ซึ่งหาได้ง่ายและไม่ลำบากค่ะ สรุปนะคะ โลกของอดีตและปัจจุบัน การดำเนินชีวิตในปัจจุบันผู้คนรีบเร่งไปทำงานและเรียนให้ทันเวลา คนในชุมชนประกอบอาชีพที่หลากหลายตามความสามารถและความถนัด การดำเนินชีวิตในสมัยอดีต คนส่วนใหญ่มักมีอาชีพทำนา ทำสวน ชีวิตไม่เร่งรีบ ทั้งนี้เพราะสวนหรือนาอยู่ใกล้บ้าน และยังหาอาหารได้จากสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ ซึ่งหาได้ง่ายและไม่ลำบากค่ะเด็กๆ
วันนี้พบกับคุณครูเจนอีกแล้ว จากต้นคลิปใครสังเกตดีๆก็จะเห็นว่ามีชิ้นงาน pop-up และก็มีภาพสิ่งของเครื่องใช้ในอดีตเลื่อยมาเลื่อยมาเยอะแยะไปหมดเลย เอ๊ะรู้จักกันบ้างไหมเอ่ย บางอย่างก็รู้จักและบางอย่างก็ไม่รู้จักใช่ไหม วันนี้ครูจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องความเปลี่ยนแปลงของสิ่งของเครื่องใช้ในอดีตกับปัจจุบันจ้า และสำหรับสิ่งของเครื่องใช้นี้คุณครูจะเท้าความขึ้นไปตั้งแต่สมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยแหละ และในสมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์ เราจะแบ่งออกมาเป็นยุคหินกับยุคโลหะนะสำหรับยุคหินก็จะแบ่งเป็นยุคหินเก่ายุคหินกลางแล้วก็ยุคหินใหม่ ในยุคหินนี้ มนุษย์ของเราเนี่ยมีเครื่องมือเครื่องใช้แล้วนะแต่เครื่องมือเครื่องใช้เนี่ยทำมาจากหินเขาเอาหินเนี่ยมากระเทาะแล้วทำเป็นอาวุธทำเป็นขวานนั่นเอง เพื่ออะไรเพื่อเอาใช้ในการล่าสัตว์ ต่อจากยุคหินก็มาเป็นยุคโลหะสำหรับยุคโลหะนี้เราก็มาแบ่งเป็น ยุคสำริดแล้วก็ยุคเหล็ก ในยุคนี้ มนุษย์เนี่ยรู้จักการนำแร่ธาตุ มาถลุง มาหลอมและหล่อเป็นอาวุธ มาหล่อเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆแม้กระทั่งเครื่องประดับ และมีวิวัฒนาการเลื่อยมาจนถึงยุคสมัยประวัติศาสตร์ มนุษย์ก็มีการคิดค้นสิ่งต่างๆขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเอง เอาละตอนนี้เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างสิ่งของเครื่องใช้ในอดีตของชนชาติไทยเราบ้าง ให้เด็กๆฟังนะ ว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างเช่น ในอดีตเนี่ยสมัยที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้เนี่ยตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยรู้ไหมว่าเราใช้อะไร คิดสิ มันก็คือใช้ตะเกียงนั่นเอง ตะเกียงคืออุปกรณ์ที่ส่องสว่างในยามค่ำคืนในอดีตนะ ถ้าในปัจจุบันล่ะถ้าเทียบกันเนี่ย เราก็ใช้อะไรเอ่ยหลอดไฟหลอดไฟทำให้เกิดแสงสว่าง วิวัฒนาการมาอีกหน่อยพอถึงสมัยที่มีไฟฟ้าขึ้นมาหน่อยแต่ไฟฟ้ายังไม่ถึงเราก็มีตะเกียงแก๊สตะเกียงแก๊สเนี่ยทำหน้าที่ปัจจุบันก็คือเหมือนไฟฉายเลย ให้ส่องสว่างเหมือนกันแต่เราสามารถพกไปไหนมาไหนได้สะดวกเหมือนกับไฟฉายในปัจจุบัน และถ้าพูดถึงการทำอาหาร นักเรียนต้องคิดแล้วว่าเอในสมัยอดีตเนี่ยเขาประกอบอาหารยังไงนะ ก็คือเขาใช้เตาเขาเรียกว่า เตาถ่าน แล้วก็มีหม้อเขาเรียกว่าหม้ออะไรนะหม้อดินเผา หม้อดินเผาเนี่ยเขาเอาไว้ทำกับข้าวเอาไว้หุงข้าว แล้วก็ถ้าเป็นปัจจุบันล่ะถ้าเราจะหุงข้าว เราใช้อะไรหุงนะ คิดสิ แป๊บเดียวเองแค่ประมาณสามสิบนาทีกดสวิตช์แป๊บหนึ่ง เสียบไฟ กด ก็ได้กินข้าวแล้วนั่นก็คือหม้อหุงข้าว แล้วก็สิ่งที่เวลาเราจะทำกับข้าวเนี่ย เราก็ใช้อะไรเอ่ยเราใช้เตาแก๊สเราใช้เตาไฟฟ้า ง่ายไหมในยุคสมัยนี้ไม่เหมือนกับในอดีตเลยที่เราต้องใช้เตาถ่าน ต้องจุดไฟ นานมากกว่าจะได้กินข้าวเอ๊ะและการเดินทางในอดีตล่ะเขาเดินทางแบบไหนเนาะ ก็คือในอดีตเนี่ยเขาใช้เรือในการเดินทางนะ และ นอกจากเรือแล้วมีอะไรอีกก็ขี่ม้า ขับเกวียน นั่นแหละนี่คือในอดีตแต่ถ้าเป็นปัจจุบัน เรือเนี่ย ก็ปัจจุบันก็พัฒนาเป็นเรือยนต์ และมีอะไรอีก ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เราใช้รถในการเดินทางแล้วเราไม่ค่อยเดินทางกันทางเรือแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเรือนเนี่ยจึงสร้างติดกับถนน และผู้คนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเทียบกันเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเรามีรถไฟเรามีเครื่องบินการเดินทางของเราสะดวกมากกว่าจะมาถึงปัจจุบัน สิ่งของเครื่องใช้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเรื่อยมาเรื่อยมาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะ เขาพัฒนาเขาผลิตมาเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์เรานั่นเองจ้ะ
เด็กๆก็ได้ดูวิดีโอแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เข้าใจมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะเด็กๆ แบบฝึกหัดนะคะ จงบอกพาหนะในการเดินทางในสมัยปัจจุบันค่ะ มาสามข้อนะคะ จงบอกพาหนะในการเดินทางในสมัยปัจจุบันค่ะ เด็กๆสามารถทำได้เลยนะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาวิชาประวัติศาสตร์ลงแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย